เฮ้ยมีอาหารชาวบ้านมาขายด้วยอ่ะ นี่เราอยู่ตลาดเชียงแสนเชียงรายนะครับ นี่มีปูโอ้มีปลา ปลาด้วย อันนี้เป็น อาหารท้องถิ่นทั้งนั้นเลยหน่อไม้ อันนี้มีหมกอะไรครับ หมกปลา เดี๋ยวพาเดินดูไปเรื่อยๆเนาะ บรรยากาศ
สามารถอะไร
เฮ้ยมีกับข้าวขายด้วยอ่ะ อันนี้แกงอะไรครับ อันนี้แกงอะไรคุณแม่ครับ
ใช่ แกงผักบุ้งค่ะ
แกงผักบุ้งโอ้
อันนี้เป็นแกงแบบเหนือเหนือ
อืม
แกงจะออกรสเปรี้ยวๆหน่อยนึง แต่ไม่ใส่กะทิเหมือนแกงเทโพนะ
อ๋อน่ากิน
อ่า จะใส่ใส่พริกแกงแบบ
อันนี้แกงเทโพไม่นี่ลูก
อาหารพื้นเมือง
อันนี้เทโพก็มี
อ่าเทโพก็มี
โอ้อันนี้ปลาน้ำโขงเนาะยายเนาะ
อันนี้ต้มหัวปลา อันนี้ลาบปลา
อันนี้ลาบปลาปลาอย่างเจ้า
อ่า ปลาในปลานวลจันทร์นะลูกรู้จักก็
ปลาในอ๋อ
ปลาใน
คล้ายๆปลาตะเพียนเนาะอ่า
เฮ้ยนี่มันปูโอ้ย
มันปูค่ะ อุ้ยอ่องปูใช่
ยี่สิบบาทเองอ่ะดูอ่ะ
มีปลาปิ้งเอากี่อันคะ
โอ้ปลาปิ้งโอ้ยน่ากินมากเลย
โอ้น่ากินอ่ะลาบปลาน่ากินจังอันนี้
อุ้ยนี่อีก
จิ้มกับข้าวเหนียวอร่อยนะต้มหัวปลา
ต้มต้มยำหัวปลา
โอ้ยดูนี่คือแบบตลาดเชียงแสนเนาะน่ารักมากเลย ของกินเยอะด้วยดูมีหน่อไม้โอ้นี่ฉีกกันสดๆเลย เดินไปดูบรรยากาศ นี่ อันนี้คือด้านหน้าตลาดนะครับ เราไปแค่ด้านหน้านี่ อันนี้เป็นไอ้ผัก ผลไม้ ไม่เจอผลไม้ <laughs> สักวันอันนี้เป็นพวกไก่ทอดโอ้โหย่างกันทั้งตัวอย่างนี้เลย ดูสิโอ้โหดูแบบหอมๆเลยครับโอ้น่ากินมากดูนี่ไก่ทั้งตัว อืมอันนี้อยู่แถวโรงเรียนราชประชานุเคราะห์สิบห้านะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองเชียงแสนเลย นี่มีร้านโจ๊ก นี่ครับเดี๋ยวเราเดินให้ดูอีกนิดนึง นี่ร้านขายโจ๊กอาหารเช้า เฮ้ย นี่อะไรนะครับลูกอะไรครับ
ก็ค่ะ
ฮะ
ขอเขียว
อ๋อเขา นี่ร้านกาแฟโบราณด้วย มีขนมด้วย